เด็กแต่ละวัยเลือกหนังสือแบบไหนให้ลูกดีนะคะ จะบอกว่านะคะ นิทานนะคะของเด็กตอนนี้เราแบ่งเป็นหลากหลายนะคะ ในหนังสือเด็กแบ่งเป็นหลากหลายประเภทมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแยกประเภทกันนะคะสำหรับเด็กเล็กๆมากๆเลยนะคะ เราแนะนำค่ะ ที่เป็นหนังสือผ้าที่มีเสียงกอบแก๊บนะคะ หรือว่าหนังสือรอยน้ำแบบนี้ค่ะ ที่มีเสียงแล้วก็สีสันนะคะสนุกตานะคะ เรียกความสนใจให้น้องนะเขาก็จะชี้ดูภาพสีที่แตกต่างกันนะคะ หรือว่าเวลาขยำนะคะเขาจะมีเสียงนะคะ ปิ๊บปิ๊บก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ ตามความสนใจของน้องได้เลยโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นนิทานคำกรนะคะ นิทานคำกรแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ประมาณนะคะหนึ่งเดือนเราก็สามารถอ่านให้ลูกฟังได้นะคะ เน้นที่ภาพเยอะๆนะคะ ตัวหนังสือน้อยๆค่ะ โดยเฉพาะเล่มที่มีเอามาร้องเป็นเพลงได้นะคะ เพราะในเด็กเล็กนะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งปีนะคะ จะชอบมากๆในการดูภาพนะคะ แล้วก็ฟังคุณแม่นะคะเล่านิทานและร้องเพลงค่ะ จะเป็นการเสริมสายใยนะคะ ในครอบครัวด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ โตขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นนิทานคำกรค่ะ ถ้าน้องตั้งแต่นะคะศูนย์ถึงสามปีเริ่มหนึ่งขวบนะคะ จะได้มากเลยค่ะ ปองแต่งไม่อยากนอน กอดหมอนไม่ยอมหลับแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดอ่านไปเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทดลองดูนะคะ ปองแต่งไม่อยากเด็กก็จะพูดตามค่ะ ไม่อยากอะไรเขารู้เลยนะคะ ไม่อยากนอนค่ะ เพราะเป็นคำกรนะคะ จะมีคำสร้อยที่คล้องจองกันนะคะ แบบนี้ก็เหมาะมากค่ะ กับเด็กเล็กค่ะ มีหนังสืออีกแบบนึงนะคะ คือหนังสือภาพค่ะ หนังสือภาพตัวนี้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เล็กเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดโตขึ้นมาหน่อย น้องจะสนุกมากไม่เห็นไหมคะ เป็นภาพเยอะตัวหนังสือน้อยค่ะ วิธีการอ่านหนังสือภาพแบบนี้นะคะ ก็ให้น้องดูรายละเอียดในภาพค่ะ ว่าแต่ละภาพนี่มีอะไรบ้างนะคะ ชวนเด็กๆนะคะ ฝึกสังเกตค่ะ เช่น ชั้นที่ สิบเจ็ด มีคุณกระรอกนะคะกำลังตัดต้นไม้อยู่นะคะ แล้วก็สังเกตไปเรื่อยๆ เรียกว่านะคะ เป็นการฝึกการสังเกตนะคะ แล้วก็พัฒนาสมองความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ หนังสือเล่าเรื่องนะคะ ที่เป็นสองภาษาสำหรับบ้านนะคะ ที่เน้นค่ะ เน้นเรื่องสองภาษานะคะ ก็จะมีเป็นซีรีส์แบบนี้ให้นะคะสำหรับหนังสือสองภาษานะคะ จะบอกว่าเรานะคะจะเลือกหนังสือที่มีความสนุกสนานรูปภาพสวยและที่สำคัญนะคะ ตัวแกรมมาที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อยากให้ถูกต้องตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เราก็เลยเลือกที่เป็นลิขสิทธิ์จากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าความสละสลวยของภาษาเนี่ยสนุกสนานมากและดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะนำหนังสือนิทานแบบต่างๆมาให้นะคะ ซึ่งนะคะหมูสามตัวหนังสือเด็กเนี่ยก็คัดสรรหนังสือแล้วนะคะ คุณแม่ที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะ